การครับ ก็ก่อนมาเรียน Big Move ก็เรียนหลายที่นะ เรียน Stock Tomorrow เรียนกับ Stockman Day ก็ประสบการณ์ในตลาดก็ประมาณย่างเข้าปีที่สี่แล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ต้องบอกว่าเริ่มจะเทรดเป็นละ แล้วสองปีแรกก็ศึกษาแล้วก็ขาดทุน พอร์ตเสียหายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เสียหายก่อนเลย คือก่อนจะมาเรียน Big Move เนี่ยรู้หมดแหละ ไอ้ Technical Indicator อาร์ เอส ไอ Divergence Stochastic Elliott Wave Double Top Head and Shoulder Pattern ทุกอย่างนี่ก็ศึกษามาหมด แต่ทำเงินไม่ได้ครับ ก็มา Big Move ก็แสดงให้เห็นถึงการคุมความเสี่ยงแล้วก็กลยุทธ์ ที่เขา back test มาแล้วว่า ทำกำไรในระยะยาวได้ดี ผมก็ เรียนไปตอนแรกๆก็ไม่เข้าใจหรอก ก็งงหัวอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
งงจริง
กลับไปก็เขาจะมี meeting สองครั้งต่อสัปดาห์ ผมก็เปิด เปิดเข้าไป meeting ทุกครั้งขยันเข้าไปดู แล้วก็อาจารย์บอกจะมี อี เอ หรือไอตัว หน้าต่างที่เขาจะเชื่อมจากคอมพิวเตอร์เขาให้ดูครับ จุดเข้าจุดออกเวลาเขาจะเข้าจะออกเนี่ย
คล้ายๆเป็น robot ใช่
เขาจะเข้าให้ดู ผมก็เฮ้ยเขาเข้ายังไง พอดูบ่อยๆก็เกิดความเข้าใจ อ๋อเข้าอย่างนี้ เอ่อ stop loss ตรงนี้อะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับเป็นการฝึกทำให้เราเทรดตาม อี เอ ไปด้วย เทรดเป็นระบบมากขึ้น ใช้อารมณ์น้อยลงอะไรเงี้ย ก็เลย เฮ้ย get เลย stop loss แต่ก่อนจากการ แต่ก่อนขาดทุน สิบ จุด สิบห้า จุด กำไรไม่เกิน สิบ จุด ขายละ ห้า จุดขายละ แต่ขาดทุนปล่อยลาก โดนทีไร สามสิบ จุดทุกที ตอนนี้กลับกัน stop loss ผมไม่เคยโดนเกิน ห้า จุดในแต่ ในแต่ละครั้งที่ขาดทุน มากสุดก็คือ ห้า จุด ยกเว้นมันเปิด gap อะไรเงี้ยก็ช่วยไม่ได้ แล้วก็สำคัญที่สุดคือ คุมความเสี่ยงครับ ใช่ครับ พอร์ตผม สองแสน นี่ผมใช้ risk แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแต่ละครั้งที่ขาดทุนเนี่ย เปิดสัญญาไปผมจะ ขาดทุน สี่พัน ถึง หมื่นหนึ่ง นะ เต็มที่ วางเงินไป สี่พัน ถึง หมื่นหนึ่ง ถ้า ถ้า ถ้าเป็นพอร์ต สองแสน ผมก็จะเทรดเฉลี่ยที่ประมาณ ห้า สัญญา นะครับ ยกเว้นจุดเข้าถ้าแบบเห็นแบบที่อาจารย์บอยสอนไปว่าเป็นจุดที่แบบน่า bet มาก คือแบบ stop loss จุดเดียวหรือ สอง จุดเนี่ย ผมก็อาจจะอัด ยี่สิบ เลย สี่ เท่า ใช่ แต่ stop แค่ สอง จุด ใช่ เมื่อเดือนที่แล้ว สอง เดือนก่อนก็ที่ลง ร้อย จุดก็อัดไป สิบ สัญญา stop สอง จุด ได้มา ร้อย จุด
โอ้
นะเดือนที่แล้วลองขึ้นมา
นี่ ยอด
stop สอง จุด อัด ยี่สิบ สัญญา ได้กำไร สี่สิบ จุด อะไรเงี้ย จากขาดทุนทั้งเดือนโดน stop ทุกเดือนโดน whipsaw ทั้งเดือน ขอแค่วันเดียว cover หมดเลย ผมว่าระบบของ Big Move มันออกจะเป็นเหมือนแบบนักมวยแบบเขาทรายนะผมว่า อาจจะแบบโดนแยบบ่อยแต่ว่าปล่อยหมัดทีเดียวหมัดน็อกอะไรเงี้ยนะฮะคอร์สอื่นก็อาจจะเป็นแบบสมรักเก็บ
ตบ
ใช่
ไวกิ้ง
win ของอาจารย์บอยนี่อาจจะแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็จดสถิติเอาไว้นะว่าเดือนหนึ่งผมกำไรขาดทุนเนี่ยเทรดประมาณ สิบ กว่าวันชนะกี่วันขาดทุนกี่วัน ก็เฉลี่ยทั้งปีประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ว่าใช่แต่ว่ากำไรของเราสุดท้ายก็กำไร สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก สองแสน ขึ้นมาเป็น สี่แสน
ที่บอกเปิด gap
สองแสนขึ้นมา หกแสน
ที่บอกเปิด gap อย่างเงี้ยค่ะแล้ว stop loss นี่ก็คือว่าเรารอย่อลงมาแล้วปิดหรือว่าเรา
ไม่เลยครับคือ
stop ไปเลย
cut เลยครับ ออกมาก็ cut เลยใช่ ไม่ลังเลเลย เพราะว่าลังเลทีไรเจ๊งทุกที cut ไม่ลง แต่ก่อนไม่เคยตั้ง stop loss เลยนะ คิดว่าจะ cut ทัน cut ทันถึงเวลา cut ไม่ลง เราก็จะปล่อยลากทุกทีเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้พอผมเข้าออเดอร์ปุ๊บ คีย์ทันที จากราคาเข้า สามถึงห้าจุด แค่นี้ครับ
แล้วจดอะไรบ้างครับที่จดนะครับ
ก็ Excel ครับเป็นทำตารางเลยครับว่าวันวันวันนี้เดือนนี้เราเปิดออเดอร์เข้าไปกี่สัญญา แล้วก็กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่แต่ละวัน ผมไม่เชิง day trade นะ ก็เทรดตามตามเทรนด์ Big Move เนี่ยทั้งวันเข้า meeting มองหาสัญญาณเข้าสัญญาออกอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเอ่อกำไรขาดทุนมาก็บันทึกไว้เลยทุกทุกวันที่เรามีการซื้อขายบันทึกเอาไว้ เดี๋ยวผมจะแชร์ลงในกลุ่ม Big Move ใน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  ไลน์ก็ได้ เดี๋ยวจะ
เดี๋ยว
แชร์ให้ดู
ถ้าใครไม่ได้อยู่เดี๋ยวผมไปโพสต์ให้ลงในแฟนเพจแล้วกันนะครับก็แชร์พวกเดี๋ยวพวกจดบันทึกอะไรงี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวจะแชร์ให้
ใช่ผมจะมีบันทึก Excel จะมีแบบรายเดือนว่าแบบแต่ละวันผมทำการซื้อขายกำไรขาดทุนเท่าไหร่เดือน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นทั้งปีเลย แต่ละเดือนกี่เปอร์เซ็นต์ทำกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว total net profit net loss เท่าไหร่ เพราะว่าเคยอ่านถ้าเกิดจะทำอาชีพจริงๆ มันต้องลงมันต้องทำอย่างนี้จริงๆอ่ะ ผมว่ามันเหมือนนักกีฬาหลายๆคนก็อาจจะเคยอ่านบอกว่าเทรดเดอร์มันเกี่ยวกับสถิติอ่ะ เหมือนกับคุณเล่นกอล์ฟคุณต้องมีคะแนนสถิติเบอร์ดี้โบกี้ถ้าใครเล่นกอล์ฟอาจจะรู้ หรือนักฟุตบอลสถิติ goal assist เท่าไหร่ยิงเข้ากรอบเท่าไหร่ คุณเป็นเทรดเดอร์ก็เหมือนกัน คุณต้องมีเปอร์เซ็นต์ win เปอร์เซ็นต์ loss แล้วก็แล้วก็ win ratio ที่ชัดเจนผลงาน บอกถามเล่นอะไรเล่นหุ้น ไม่มีอะไรให้เขาดู ถ้าเกิดเรามีอันเนี้ยเนี่ยผลงานของเราเห็นไหมปีนึงเราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับรูปธรรมจับต้องได้มากขึ้นอย่างเงี้ยผมว่า
แล้ววางแผนเทรดยังไง
วางแผนครับก็หมายถึง trade setup เหรอครับ ก็มองหาสัญญาณกลับตัวในใน
วี
ใช่กับกราฟ week หรือปกติผมใช้ time frame หกสิบ นาที ก็จะหาสัญญาณเข้า หกสิบ นาที ที่จารย์บอยสอนคือประมาณ ห้า จุดหรือ หก จุดอะไรเงี้ย แล้วก็ตี support ที่สอนเลย ก็กลยุทธ์เนี่ยได้มาจากอาจารย์บอย ก็ใช้ของอาจารย์บอย เข้าครึ่งหนึ่ง stop ที่ low อะไรเงี้ยฮะ พอกำไรปุ๊บ แท่งซื้อแท่งต่อไปปุ๊บ เราก็เลื่อน stop loss จากอันล่างขึ้นมา ลดความเสี่ยงลงหน่อย หรือบางทีก็ล็อกกำไรเอาไว้
แล้วเข้า เข้าเป็นกี่ไม้แบ่งเป็นไม้เข้าหรือว่า all in ไปเลย
ส่วนใหญ่ผมจะแหย่ทีละห้าไม้ก่อนนะ ยกเว้นแบบ long short แบบหงุดหงิด เอ้ยโดนกินอยู่นั่นอัดทีเดียวเห็น stop สองจุดอัดยี่สิบเลยก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่จะแหย่ไปทีละห้าไม้ พอกำไรไปถัว
เพิ่มสัญญา
พอกำไรซื้อเพิ่มดีกว่าไม่ใช่ถัว ถัวนี่แบบส่วนใหญ่จะเจ๊งทุกทีเลย ช่วงที่มีเดือนนี้เทรดมาทั้งหมด สิบเอ็ด เดือนมีขาดทุนอยู่สองเดือน เอ่อ เพราะว่าถัวเนี่ยแหละ <laughs> ประมาทไปหน่อย overtrade ใช่ แต่ว่าพอเราเราเรากลับมาได้ เราเรามีระบบที่ดี มีกลยุทธ์ที่ดีเราก็กลับมาได้ ผมคิดว่าใช่
เฉลี่ยเดือนหนึ่งกี่ครั้งฮะในการเทรด
ประมาณสิบวัน สิบวันเท่านั้นเอง
ก็คือจบจบสิบสิบ
วันหนึ่งเทรดไม่เกินสามที ถ้าเกิดเข้าปุ๊บโดน stop loss เข้าอีกที โดน stop อีกทีนี่แบบตีกันไม่ค่อยเข้าเพราะใช้กราฟหกสิบนาที เต็มที่ประมาณวันหนึ่งประมาณเทรดสามครั้ง เดือนหนึ่งเทรดประมาณสิบครั้ง สิบครั้ง กินเทรนหมั่น meeting เพราะอาจารย์เขาจะมีการวางแผนให้ให้ทุกสัปดาห์อยู่แล้ว เราก็คอยมองหาสัญญาณ
นี่นี่เรียนเรียนเรียนมานานยังครับ
เออผมเรียน Big Move เมื่อมกรานี้ครับ ต้นปีนี้เอง เรียน Big Move
มกรา
ใช่ ก่อนหน้านี้สองปีแรกก็เรียนกับ Stock Tomorrow อะไรเงี้ย ศึกษาพวก Technical รู้หมดอะแต่ว่าทำทำเงินไม่ได้ <laughs> เพราะว่าหนึ่งกลยุทธ์เรายังไม่แม่นเราไม่แน่นอนใช่ไหมแล้วสองคือเราคุม risk ไม่อยู่
นี่เฉพาะเล่นเฉพาะ
ใช่
Tfex อย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วก็เพิ่งใช่ครับ Tfex อย่างเดียว แล้วก็แต่ว่าเพิ่งจะเริ่มเทรด forex เหมือนกัน แต่ว่าเริ่มจากพอร์ตแบบพันดอลลาร์อะไรเงี้ย ตอนนี้พันดอลลาร์ยังขาดทุนอยู่นิดหน่อย เหลือประมาณเก้าร้อยเพราะว่าผมว่ามันความผันผวนสูงกว่า Tfex เยอะเลย
แล้ว target อะเวลาเราเราได้จุดเข้าแล้วสัญญาณแล้ว
อ๋อผมก็ใช้ Fibonacci บ้างอะไรเงี้ย ก็คือแบบสมมุติแบบเห็นทรง double bottom อะไรเงี้ย แล้วก็ตีเลยจาก จากที่มัน break neckline ลงไปลากลงมาจนก้น เราก็จะได้เป้าออก ร้อยหกจุดแปด กับร้อยหกสองกับสองร้อยหกจุดแปด เป้าสองอันเนี้ยใช่
เป้าเป้าเป้านั้นวัดวัดจาก time frame อะไรฮะ
หกสิบนาทีครับ
สิบ
หกสิบนาที ใช่
เซ็ตห้าสิบ
วัดวัดในกราฟ SET Index หรือว่ากราฟซีรีส์เลยครับ
กราฟซีรีส์ครับกราฟซีรีส์
วัดในซีรีส์เลย
ซีรีส์
อ๋อ
ก็เพราะว่า
long pattern
ทำ trader ผมว่าต้องมีความรู้เยอะนะ แต่ว่าหยิบมาใช้นิดเดียว ผสมกันอย่างก็ต้องตี trend line เป็นละ Fibo อ่ะต้องเป็นตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นเองจริงๆ <laughs> ตอนแรกก็ตีผิดตีถูกตีไปเรื่อยเดี๋ยวก็เป็นเองจริง นะฮะแล้วก็ พวกแนวรับแนวต้านอะไรเงี้ย เวลาผมเทรดผมก็ไม่มีอะไรกราฟล้วนๆ มี Sto มาอันนึงนิดนึง นะครับ เอาไว้ดูรอบเวลา Sto มัน overbought เราก็มองหาแท่งขาย oversold เราก็มองหาแท่งซื้ออะไรเงี้ย ก็ใช้
ดูดูจากดูจากสถิติแล้วน่าเชื่อถือมาก ตอนนี้ถือ long and short
ลองอยู่
โอเคแค่นั้นแหละผมไม่สวนสบายใจแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใจแป้วกันวันศุกร์ก็ปิด เก้าสี่เจ็ด ผมทุน เก้าสี่แปด ไม่รู้วันจันทร์กระโดดแก็บลง ผมจะคัดเก้าสี่ห้าก็ยุ่ง
อ๋อมีเพื่อนนะมีเพื่อนนะครับ
แต่ว่าก็แอบมาลุ้นเพราะว่าวันศุกร์น้ำมันมัน
บวกสอง
มัน
บวกนิด
เปอร์เซ็นต์
มันบวก
นึงเนาะ
แต่ว่าดาวโจนส์มัน
ดาวโจนส์ดูเหมือน sideway เหมือนจะลงนิดนึงด้วย
เออ
โอเคมีคำถามไหมเอ่ย
บวกหมดเลยโลก
ส่วนใหญ่ไทยก็จะตามเนี่ยน้ำมันกับดาวดาวโจนส์สองอัน
อืม แล้วขายหมูเราต้อง ทำยังไง
ขายหมู
อืม
ก็ ขายหมูส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยตาม
ไม่ตาม
ใช่ หรือถ้าเกิดเราตามปุ๊บ
ก็ต้องเข้าใหม่
เราต้อง stop ประมาณแบบ
ไม่ใช่หมูแล้ว
low ของแท่งที่เราเข้าอ่ะ
อ๋อ
สมมติหกสิบนาที ใช่ไหม low เท่าไหร่เราเข้า ทุกครั้งที่เข้าเนี่ย
มันจะต้องมี
เผื่อ stop ไว้เลย สมมติเราเข้า เก้าเจ็ดศูนย์ stop เราต้อง เก้าหกเจ็ด หรือ เก้าหกห้า เข้า เก้าแปดห้า ก็ต้อง stop เก้าแปดศูนย์ แต่แต่แนวเนี้ยควรจะใช้ดูจากแท่งเทียน ว่า low high เท่าไหร่ แล้วก็นับจาก low high แท่งเทียนก็เข้า
เอ่อช่วง สมมติว่าจุดจุดที่เราจะเข้าเนี่ยมันเป็นช่วงที่จะเริ่มเปลี่ยนซีรีส์
อ่า
เอ่อแล้วแล้วแบบมันจำเป็นต้อง run trend ปกติทำไงครับเนี่ย
อ๋อ ก็สมมติอาทิตย์หน้าจะหมดซีรีส์ผมก็เล่นซีรีส์ใหม่ไปเลย ซีรีส์หน้าไปเลย
อืม อืม
เข้าเข้าใช่เผื่อไว้อาทิตย์อาทิตย์สุดท้ายจะหมดผมก็ไปเล่นซีรีส์อื่นละส่วนใหญ่เขาก็จะประมาณนี้มั้ง
อืม
ที่รอให้หมดแล้วก็ เผื่อ
Risk risk reward ที่สูงที่สุดนี่คือเท่าไหร่หนึ่งต่อร้อย
ใช่
ร้อยหนึ่งเลยเหรอ
ร้อยหนึ่งผมได้ร้อยจุดอ่ะเก้าสิบห้าจุดผมวันนั้นผม stop สองจุดเอง
อ๋อหนึ่งต่อห้าสิบ
โอ้โห สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สี่สิบเจ็ด
ต่อห้าสิบ
ใช่
เท่า
ห้าสิบ
ประมาณนั้นแล้วก็
reward ต่อ risk สี่สิบเจ็ดเท่า
มันลงมาร้อยยี่สิบจุดด้วยแต่ผมปิดไม่ทันมันแวบขึ้นมามันก็เลยแบบเอาเอาเก้าสิบห้าจุดสุดท้ายวันนั้นได้เก้าวัน วันที่มีข่าวในหลวงช่วง
ไม่คิดจะเอาไม่คิดจะเอา
ไม้ ไม้ไม้ไม้นั้นลงไปลงมาเท่าไหร่ฮะกี่สัญญา
โอ้ยสิบสัญญาเองมานั้นนิดเดียวเอง
ทำไมทำไมปิดตรงนั้นไม่คิดจะลงเอาสองร้อย
โอ้โห พอตีไฟโบยมันมันไม่น่าจะถึงเท่าไหร่นะวันนั้น
เดชะบุญแห่งวิชา
วันนั้นก็แบบ ใช่ใช่
อืม
ว่าเราเราเราโอเค เรามีข้อมูลว่าอาจารย์บอยให้โซน support ตรงนี้มาแล้ว แล้วเราตีของเราเอง เฮ้ย มันตรงกัน มันก็มีแนวโน้มที่ว่ามันจะน่าจะลงไปแค่นั้นหรือขึ้นไปแค่นั้น
ลองวิชากับทองยังครับ
อ๋อ ลองลองนะแต่ทองยากมากเลยผมว่า ยังไม่สามารถ capture trend ใหญ่ๆได้ แต่ก็ได้มาบ้างนะเพราะว่า แต่ช่วงที่ลงใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้เข้าเลยเพราะมันไม่ยอม rebound เลย มันลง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 แทบไม่ rebound เลยทองใช่ เก่งว่าจะลงมาตั้งแต่ต้นปีมาลงท้ายปีนะทอง
เวลา stop นี้เผื่อ spread ไงครับ
spread เหรอฮะ หมายถึง slippage อะไรเงี้ยเหรอ
slippage เผื่อไหม
เผื่อเผื่อนิดนึง จารย์บอยก็จะเผื่อ ศูนย์จุดสอง point อ่ะ สมมุติเราจะ stop เราเห็น low ของแท่งนี้มันอยู่ที่ เก้าห้าหก สมมุตินะ เราก็เผื่อ stop ไว้ เก้าห้าห้าจุดแปด อะไรเงี้ย ศูนย์จุดสอง อะไรเงี้ย บางทีมันลงมันเหมือน ศูนย์จุดหนึ่ง จะโดนแล้วก็ไม่โดนก็ขึ้นไปลงไปเริ่ม
สู้
เข้าไปแล้วเนี่ย ต้องทำตามระบบ โดนก็โดน อย่าไปแบบเอ้ยจะโดนแล้วออกนะแล้วมันก็เด้งดีดใส่หน้าเนี่ยมันเป็นทุกคนอยู่แล้วผมแต่ก่อนก็เป็น ต้องทำตามระบบเทรดด้วยอารมณ์ให้น้อยที่สุด มันต้องมีอยู่แล้วอารมณ์แต่ว่ามันต้องใช้ให้น้อยที่สุด เหมือนกับเราวางโยนเงิน สี่พัน บนโต๊ะเลยนะ เป็นเงินแบบ สี่พัน เสีย เสียไป สี่พัน เสียไป แต่พอถูกเมื่อไหร่เราพยายามกัดฟัน
ไปเลย
ได้ รันกำไรให้ยากที่สุดก็คือเนี่ยแหละ ถือกำไรยากที่สุดเพราะมันขัดกับสามัญสำนึกของคนส่วนใหญ่นะกำไรต้องรีบได้แต่ความจริงๆมันกำไรแล้วต้องทนถือ คัดลอสต้องรีบออก ขาดทุนต้องรีบออก เข้าปุ๊บตั้ง stop ขาดทุนออกขาดทุนออก แต่กำไรต้องแบบถือแล้วล็อกกำไรไว้ แล้วค่อยๆใช้แท่งเทียนอะล็อกกำไรไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเป้า
ขอถามกลยุทธ์หน่อยได้ไหมครับ ถ้าสมมุติว่า
กลยุทธ์ครับผม
เล่นหน้า long เนี่ย ส่วนใหญ่จะเข้าที่ เอส หนึ่ง หรือ เอส สอง
ขึ้นอยู่กับว่า ถ้าเป็นแท่ง หกสิบ นาที ก็จะ เอส หนึ่ง ผมจะสมมติแท่งปึ้งสัญญาณมาแล้ว
ของของ day อ่ะของ day อ่ะ
ผมก็ตั้ง pending ของของ หกสิบ นาที ถ้าเกิดมัน
ไม่ เอส หนึ่ง หรือ เอส สอง ของ day คือปกติเราชอบเล่น
อ๋อ มันแล้วแต่จะมีสัญญาณซื้อในใน S ไหน สมมุติแบบลงมา เอส หนึ่ง สมมุติ สมมุติลงมา เอส หนึ่ง มีสัญญาณเราก็เข้า ใน หกสิบ นาทีมีสัญญาณซื้อเราก็เข้า แต่พอลงมา เอส หนึ่ง แล้วใน หกสิบ นาทีไม่มีสัญญาณเราก็รอ จนลงมา เอส สอง มีสัญญาณเราก็เข้า แต่บางทีผมใจร้อนเข้าก่อนก็มีแล้วค่อย stop ออก S สอง
คำว่ามีสัญญาณนี่มันคือยังไง
คือมันเป็นสัญญาณซื้อ หกสิบ นาทีประมาณ ห้า ห้าจุด
คือมันเป็นแท่ง reversal
ใช่ เป็นแท่งสมมติใน day เนี่ย มันเป็นเขียวใช่ไหม เรารู้ว่าเราจะ buy ตรง เอส หนึ่ง เข้าไปดูใน หกสิบ นาที พอราคาลงมาโซนนั้นอ่ะ เรามีสัญญาณซื้อ ห้า จุด หกสิบ นาทีนะ ห้า จุด แล้วก็เข้าครึ่งหนึ่ง แล้วก็ stop ตรง low
ของหกสิบ
ของ หกสิบ นาที สมมุติมันลงกินปุ๊บ กิน stop ไป แล้วก็รอตรง เอส สอง อ่ะ รอสัญญาณเดียวกัน เข้าไปเข้าครึ่งหนึ่ง stop ข้างล่างลง
แล้วมีการแบบว่าระหว่างทางไปเติม
มีครับ ก็ก็เพิ่ม
มีไหม
ใช่ เวลากำไรแล้วควรจะเพิ่ม คือย่อแล้วก็เข้าเพิ่ม ย่อเข้าเพิ่ม เพราะว่าเราไม่ เราไม่เสี่ยงแล้ว position แรกเรากำไรแล้ว อ่า เข้าเพิ่ม ยังไงแย่สุดก็คือ เจ้า หรือกำไรนิดเดียวยังไงก็ไม่ขาดทุน ถ้าเกิดเรากำไรแล้วเข้าเพิ่ม แต่ถ้าติดอาจจะอนุญาตให้ถัวได้สักสองไม้อะ ขึ้นอยู่กับพอร์ตด้วย บางทีคนพอร์ตใหญ่ก็ ก็จะถัวง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดพอร์ตเล็กจะถัวลำบากกว่า แต่เรื่องถัวนี่อาศัยประสบการณ์แล้วก็ความรู้เยอะทีเดียวไม่แนะนำ <laughs> ควรจะคัดไปเลยดีกว่า
พอใจไม่ชอบถั่ว
ผมก็ถัวจนเละหนักๆมาแล้ว เคย หลังจากนั้นไม่เคยถัวเลย เข้าปุ๊บตั้ง stop ทันที มันวินัยสำคัญมากอ่ะ มันแบบโอ้ต้องแบบวินัยจริงๆใช้อารมณ์ไม่ได้
โอเคอ่ะขอบ
ครับ